เราจะถ่ายถึงแค่ อี พี สิบห้า อะไรไหลตายอ่ะ
จะ
จะเหรอ
จะ อี พี สิบห้า
<laughs> โอ้โห
อืมก็จริงดิ อืมหัวหน้างาน ว่า
เฮ้ย
อะไรวะกูรู้ก็รู้เลยโอ้กู
อ่ะครับวันนี้หมวด
Topic รวม
รวม
Extra
อะไรกับ อะไรกันอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้จำไม่ได้ ปาร์ตี้กับ
ปาร์ตี้กับออฟฟิศ
ปิด
โอ้พอออฟฟิศเหรอ
เอ้ย
อ่ะ
เอ้ยนี่เมื่อกี้ผมอ่านผมผมไม่อ่านแบบนี้เลยนะเมื่อกี้นะ
ผม ถามโอ๊ตครับ
ตั้งใจเกิน
ปกติเฮียโจ้อ่ะ
เนาะ
อืม
เขาจะรับพนักงาน ไซส์ไหน
เอาแบบไหน
ตัวใหญ่
ไม่ไม่
ตัวเล็ก
พนักงานเนี่ย
แบบไหน
ก็ล่าสุดเสื้อไม่พอเหรอเสื้อเสื้อต้อง อ๋อมีมีแต่ไซส์
อืมโทรไป หาโทรไปหาเขาแล้ว
small small อ๋อ
บอกมีแต่ไซส์แบบ
โอ้
S
เอาบิ๊กมาเลย
มีไหม
อืม
<laughs> สลัดตอบตัวด้วยนะสลัดดอก
ที่
ชอบ แบบไหนถ้าได้รับพนักงานมาเนี่ย
ฉลาด
อืม
ไอ คิว อี คิว นี่ต้องสูงเลยใช่ไหม
คิดอะ คิดนานแล้วคิดนานแล้วคิดนานแล้ว
โง่เฮงต้องได้
อืม
ถามโอเลยครับสเปคโอชอบผู้หญิงแบบไหนครับ
น่ารัก ตัวเล็ก
เอ้ย
อืม
อืม
ยิ่งแบบเป็นน้องทวีน้องฝึกงานแบบ วัยกำลังเรียนรู้ศึกษาเงี้ย
อืม
อ่ะแล้ว เฮียโอ๊ตล่ะครับชอบแบบไหนฮะ
มีเซนส์
อ๋อมีสมอง อืมเอาอย่างเดียวเลย
เซนเซนนี่คืออะไรสัมผัสที่หกแล้ว
ไม่ก็ต้อง
เห็นผี อย่างงี้ปะ
อืม ก็ต้องแบบ
อ่ะ
มี
รับมาต้อง
อนาคต
อืม
มอง
ตัวกูตายไปเนี่ย
อะไรบ้าง
ยังยังครับนะ ไม่ไม่ถึงกับผม
รับน้อง เออ
ทำอะไรนะ
รับน้องมา
เออ ไม่ไม่คิดอะไรเยอะเลย ขอให้มีก่อนอะ แล้วค่อยมา คัดออกอีกทีหนึ่ง
อื
ไม่ผ่านสี่เดือนค่อยว่า
ม
มีอะไร
เอาแค่สามเดือน
อะไร
อะไรก็ได้ไม่พิการก็พอแล้วค่อยมา
อืม
น่ะใจร้ายใจร้ายไม่ให้
go on ที่หลัง
เขาเรียกอะไรไม่ให้โอกาส
อืม
มีมีให้อยู
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาก็มี่ร้านที่เปิดโครงการใช่ไหม
อืมอืม
รับคนแบบที่ไม่ไม่พร้อมเรื่องร่างกาย
อืมอืม มี
อืม
เห็นอยู่
มันเป็นไปตามกฎหมายของแบบเนี้ย
แถว หนองหนองแค
อืม หืม มามา
อืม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 
คนคนอยากทำงานเยอะไหม
แถวนั้นมีโรงงาน
เยอะไหมอะ
ก็พอมีอยู่ มันก็ เลือกได้หลายอย่าง
กูเดาหัวกูไม่ได้ตอนนี้เป็นหัวอะไรเนี่ย
อืม
หมวดหมวดนี้มัน
อ่ะทำโอครับ
นะครับ
เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราถ่ายไปหนึ่ง อี พี แล้วนะ แล้วตอนเนี้ย เราถ่ายอีกหนึ่ง อี พี อีกนานไหมกว่าจะได้
ก็ งงคำถาม
อีกนานไหมกว่า
หยุด
อี พี สามคนนั้นจะมา
จริงๆถ้า
จะมาเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่
จริงๆจากที่เราคุยกันไว้อะเราจะถ่ายถึงแค่ อี พี สิบห้า อะไรไหลมาตายเหรอ
จะ
จะเหรอเราจะถ่ายถึงแค่ อี พี สิบห้า
เธอให้ฉันทำยังไง เธอให้ท้อ
ก็ไม่เกี่ยวกับหมวดหนังแล้วนะ
มัน
เราเป็นประโยคมันก็พูดยากอยู่
อืม
อืมเอาละในหัวกูอะไรเนาะ
อันนี้ น่าจะคิดถึงมานานแล้วว่า จะทำตรงนี้ได้ยังไงถูกไหมเพราะว่าล่อลวงมานานแล้วรวมถึงกูด้วย
ผมผมคำง่ายสุดในบรรดาสี่คนเลยคำว่าจะ
อ่ะกบฏออฟฟิศอยู่ตอนนี้มีเวลาอยู่ประมาณยี่สิบวิ เอ่อ น้องที่ลาออกไปอ่ะ ทำไมถึงลาออกเพราะ
ออนแอร์
อืมที่โม้มาไม่ใช่แบบนี้นะ
อืมเป็นน้อง ฝึกงานเหรอ
เด็กบริกรา
อ่ะถามกูหน่อยเวลาหมดแล้วไอ้เหี้ย กูขำคนหัวเลยวะลูก
อ่าทายคำ
อะไรวะ
ผมก็คิดอยู่ว่ามันไม่เกี่ยวกับ อี พี ยังไง
สัมภาษณ์
อีเนี่ยเก่งนะ
งาน เหี้ยเอ้ยขาดไปหน่อยนึง
จำได้แค่สูงจำได้แค่สูง
อ่ะถึงเวลาลาละครับ
คำถามว่าอี คิว ไอ คิว สูงไหม <laughs> อ๋อเลยติดคำนั้นใช่ไหมสูงอ่ะ
คำถาม มาก
อืม
เลิกเถอะ
เหี้ยเก่งเกินไปละ
ไปเก่งซะแล้ว
แล้วก็
ใครจะเล่นด้วย
ชอบลุกชอบปลุก
อืม
ปลุกอ่ะ
โอเคครับโอ้โหแม่งนำเหนือมาเลย ปาร์ตี้กับ
เอ็กจ้าออฟฟิศ
อืม
อ๋อ
พูดพูดเรื่องจริง
ฮะ
เรื่องจริง
ถามกูเหรอ
คุยเรื่องจริง
อ่าได้มีปัญหา
เฮ้ยมันมันมีแบบ
ตายแล้วเหรอ
อย่าง
ยัง
ไอ้เชี่ยตกใจหมดเลย
อ่ะพี่โอ๊ตในใน
ครับอ๋อโอ๊ตไม่ใช่ผีตกใจหมดกูหลอนหมดแล้วโอ้ย
ในในบริษัทเวลาเราประชุมเนี้ยใครมีอำนาจในการเรียกน้องๆมาคุยประชุม
อืมก็จริงดิ
อืม
อืมหัวหน้างานหัวหน้างาน
Rock your body.
เอ้ยเขาเก่งเรื่องทายคำบนหัวตัวเองเนาะ
เฮ้ย
รีบซะด้วย
อ๋ออยากเล่นเกมแหละ โหลดมาใหม่อะ
สนุกไหม
สนุก อ่ะแต่คำถามเมื่อกี้ใครมีอำนาจ
หัวหน้า
แล้วประชุมบ่อยไหมเวลาแบบประชุมที่ร้านอย่างเงี้ย สัปดาห์ละประมาณกี่ครั้งในการแบบ
คงไม่ใช่คำว่าหนึ่งหรอกนะ ก็
เรื่อยๆแล้วแต่วาระ
แล้ว อ่ะ เมื่อกี้คุยเรื่องอะไรนะ
ก็วาระประชุม
ประชุม
กิน เยอะ
อืม
ๆจะอาเจียนบ้างไหม
ฮะ
กินเยอะ
อืม
ๆเนี่ย
คงไม่ใช่คำว่า งั้นหรอมั้ง
ห้าไง
เอ๊ะไม่พูดหรอก หืม เดี๋ยวเดี๋ยว สัปดาห์นี้สรุปวันไหน เราจะกินกันวันไหน
เหล้าหรือเบียร์
เนี่ยพูดมาอย่างเงี้ยกูต้องแวร์สองคันนี้เลยเนี่ย กูต้องสักคะแนนหนึ่งแหละ บอกเมียว่าเท่าไหร่
เหล้าหรือเบียร์
เหล้า
ตัวเนี้ยบอกเมียเท่าไหร่
เนี่ยเอาก็
บอกเมียเท่าไหร่
อันนี้ประกาศไม่ได้ เออเวลาหมดแล้ว
เอ้ย
อ่าวัน
รีบ รีบเสา
กินโอ้โห
เราเบียร์ ไอ้กูได้คำหนึ่งไว้
โอเค สตาร์ท
ไฟ แผนกอะไรนะไอ้ไม่ใช่
แผนนกกันนะ
ปาร์ตี้ and and
อ่า
and อะไรครับ
and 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 and
เออ ออฟฟิศ
and work hard
อือหือคิดซะเยอะเชียว
อืม เนี่ย
อ่ะ
<coughs> มึงตั้งใจเล่นกูอีกแล้ว
เนี่ย
ไม่ได้
ที่
กูถามมึงก่อนเลย
ที่เรา เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ว่าครับ
จน เครียด กินเหล้า
จ้ะ
ถ้าให้โดนเนี่ย จะโดนตรงไหนก่อน
ผมแดกเบียร์
อืม
เพราะตอนนี้ก็
เนี่ยมึงสองคนเนี่ย
เก๊กฮวยอยู่ แล้วเราล่ะครับจากคำถามเมื่อกี้ เราจะเอาตัวไหนก่อนนะ
หมายถึงอะไรนะ
ก็เมื่อกี้ไงคำถามเมื่อกี้
ถามว่า
อ่ะโอ๊ตถามว่าอะไรนะ
เราไปถามเขากลับอีก
จน
อืมอืมโอเค
เครียด
จะยืมมือพี่โอ๊ตฆ่าผมเหรอ
กินเหล้า
พูดไม่ได้ไง ถ้าผมพูดไปอาจจะโดนขึ้นมาทำไงล่ะเนอะ
ที่เรามานั่งเล่นกันอยู่เนี่ย นอกจากใช้สติปัญญาใช้สมองใช้ความคิดแล้วใช้อะไรอีก
ป่ะ ก็มันไม่มีอยู่แล้วถ้ามีจะตายก่อนทุกรอบทุกรอบเหรอ เนอะ
กิน
อืมคำนี้ต้องมาในหัวกูแล้ว
บ้านใคร
อืมก็จริงดิ
ที่ห้อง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 
เอ่ อ
ที่นี่
กงนี้
บ้านใคร
เจ้าบ้านนะครับ
คือใคร
อืม
มัน กินดื่มกันเสร็จเนี่ยกลับบ้านไหมวันเนี้ย
อืม
ไม่ถึงใครเนี่ย
ก็แค่ลืมไปแล้ว
ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้
คอย แอบรอคอยเธออยู่ตรงนี้และมี
ไอ้เหี้ยผมแน่เลย
ผมไม่อยู่บนหัวเหรอ
คนสุภาพเลย คนสุภาพเลย
ถ่ายคำไปตายคำ งงว่ะ
เฮ้ย สองเป็ดมากเลย
เอามา กูกูว่าไม่ได้แชมป์แล้วจบแล้ว
หมวดนี้ไม่ค่อยขึ้นแล้ว
ใครจะเป็นแชมป์ครับ คลาดิ
กับผม
โอ้
ปกติเขาจะเออเขาจะตอบคำนี้นะกระผม
ย
อืมก็ก็
ใช้ใช้จนชินอะ
ปั้นไป
เออก็ผมก็รออยู่ว่าเมื่อเมื่อพี่โจไม่สำเร็จอะผมก็ขอแยบหน่อยแล้ว
อืม
อันนี้อันนี้ได้นะอันนี้ได้นะ
กัน
หาไหม
กลถือว่าเป็นกลยุทธ์อยู่
กระตุกกระตุกแค่ริมฝีปาก
พอได้พอได้ยิ้มไง
น้องที่ร้าน ทำงาน ต้องสั่ง หรือ ทำเอง
มีแต่การ
แบบว่าสั่งให้ทำหรือว่า ใช้ให้ให้ให้ทำ
ก็รู้หน้าที่ตัวเองอยู่แล้วนะ
ต้องไหม มีไหมอะบางคนที่
เออถ้าเกิด เข้ามาแบบ ใหม่ๆอ่ะได้อยู่
สอน
จ้ะ เรียกสามคำแล้วนะ กูหาลงคิดได้นะ
สอนให้ทำ
ก็ต้องมีบ้างแบบเออเติมของคิดเงิน
เออโอเค
แล้วก็ ชงน้ำอ่ะสามสิบวิครับเอาไงต่อ
บอกบอกให้ทำไหมอ่ะ
หืม ก็ต้อง speak speak หน่อยแหละก็มันยังใหม่อยู่ ไปกี่สีแล้วคราวนี้กู
แต่น่าจะเป็น
โอ้
ครับ เดี๋ยวผมรอให้ถามไง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
glass
เออเลิกเลย
In the glass เขาเรียกว่าอะไร
ไอซ์
ก็ เอ่อ before ice
น้ำจับตัวเป็นก้อน
อันอืมไอ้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 เหลืองเนี่ยมันเรียกว่าอะไร
เครียด
อ่าน้ำน้ำแข็ง
เครียดเครียดกับรีบเครียดกับรีบเหรอ
กูเครียดแล้วเนี่ย สองรอบแล้วเนี่ย
ตลก
อะไรวะ
จริง
กินกิน
อ๋อเครียดว่ากูมึงกูไม่เครียดกูตลกเหรอไอสัตว์โอ้ยสาว
กินกับบ้านเอา
ๆเออ
กินกับบ้าน
จะพยายามแทงตรงข้ามไงใช่ไหม
โอ้โหจนกับหืมจะไปถูกยังไงวะเนี่ย
ก็ถามจนเครียดกินเหล้าเน้นตั้งหลาย
โอ
เออ
รอบ้ สอง โอเค
หมดแก้ว
หมดแก้วไหม
ครึ่งแก้วก็ได้
หมดไหม
จิบจิบ เดี๋ยวบอกให้ตายยัง
หมดไหม
ยังยัง
อ๋อ <laughs> เพราะมันมันหมวดนี้มันมีคำว่าจิบอยู่
เหรอ
เออ เล่นกูแล้ว
โก้ไปวันนี้ รู้สึกว่าเราขาดอะไรไหม
อ๋อพูดเรียก
รู้สึกไง ไม่มีภูริ
ก็ คิดถึงอยู่มั้ง
ปกติ
ประเด็นมัน
ปกติปกติก็จะมาป่วนอย่างเงี้ย
แต่แต่ภูริหมวดกับเบาะหมวดเหมาะกับบทหนังบท
บอกเลยเลยเลยบุ้ย
แบบแบบแบบ เหมาะกับหมวดหนังอะดีแล้วเด็กน้อยโอเคหมวดปาร์ตี้อาจจะผู้ใหญ่หน่อย
ถึงไงเคยเจอทุกสัปดาห์ อ๋อ ไม่ใช่กลางสัปดาห์ยังไม่มา ไม่สุดสัปดาห์
ไม่ไม่ใช่กลางเลยต้นเองนะ
อ่ะถามโอ๊ตครับ ที่เสาร์อาทิตย์ไม่อยู่เนี่ย ไปที่ไหนมาบ้างนะ
เออ เพชรบูรณ์ พิษโลก
ต่อพิษณุโลก
ไม่มีหรอกมั้ง
เห็นเห็นว่าไปงานแต่ง ดื่มไปกี่ขวดนะ
โอ้ ซื้อ
มากมาย
ซื้อเก้า หมดอยู่
กระป๋อง
อืม หมดเท่าไหร่
กินกับใคร
สุดที่รัก
เหงาไหม
อืม เออ
ไม่มีเพื่อน
อืมก็พูดตามนะ
งานงานแต่งผู้หญิงผู้ชาย
เอ้า เสรีภาพแล้วตอนนี้
อ๋อพลายมัน
คง
อืม
ไอ้คำถามมึงคงไม่มีมาโผล่กูตรงนี้นะ <laughs> คงบอกนี่หรือมั้ย
แล้วก็ลองพูดดูเช็คเช็ค
ผมก็ต้องแต่งกับเมียอยู่แล้ว
อืม
เมีย เมีย
อยากจะกอดเธอนานๆกอดเธอได้ไหม ยังพอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไข
อะไรวะก็รู้ว่ารู้แล้ว
ยังไม่มีใครถามเลย
ไม่เอาเลย
เออไม่มีใครถามกู
เอ้าเหรอ
ไม่มีใครถามกู
กลายเป็นว่าผมปู topic ไปจนพี่กี่เข้าประเด็นจนได้
อ๋อ
มีน้องผู้ชายที่ร้านกี่คนนะ คนคนผู้หญิง
อืมไม่พูดคำนี้
คน
โฟ อืมผมไม่ใช่คำนั้นบนหัวมั้ง
ฮิวแมนเหรอ
โฟมนุษย์ จ้ะ อืมเวลาพอสมควรด้วย
อ่า สิ่งที่ผมเครียดมากที่สุดคือการชงกาแฟ
ออกขอไป เวลาเหลือน้อยแล้วสิบวิ
ต้องใช้อะไร
หนึ่ง ฮะ
ใช้อะไร
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้นะเขาคนเกือบไปได้ โอ้โหโอ้ขอโทษทีวะพูดไม่ได้
ตอบตอบเสียเวลาตอบ
พูดมัน คน
เอาดิอีกคำอีกคำหนึ่งอ่ะ
คนก่อนเลยอย่าลืม
ผมชงชนอ่ะ
อืมคิดไม่ออก
เกี่ยวอะนมอ๋อใช้นมเหรอ
ไอ้เหี้ยเนี่ยนะ ผู้ชาย
เฮ้ย
ใช่ไหม
อืม
ให้ก็ได้คะแนนน้อย
ศูนย์จุดห้าก็ได้อะ
คำว่าผู้อ่ะคำว่าผู้อ่ะ
ให้ก็ได้ คะแนนคะแนนน้อยไกลตาเลยปกติ
เอาศูนย์จุดห้าก็ไม่เกลียดนะ เหมือนรู้คะแนนสงสาร <laughs> ก็ไม่รู้
เอ่อ ดื่ม เน้นเหลือเกิน ว่าเท่าไหร่ ขวด
โอ้โหแม่งเทพมาเองเลยวะ โหแชมป์ไปไหนเนี่ย